นักเรียนคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนเเรื่องวิถีงามความพอเพียงกันนะคะ ให้นักเรียนดูในหนังสือวิวิธภาษา อ่านออกเสียงแล้วก็วิเคราะห์เนื้อหาไปพร้อมๆกันกับคุณครูนะคะ วิถีงามความพอเพียง วันนี้ครูสั่งให้นักเรียนทุกคนแต่งเรียงความมาส่งครู ครูให้เวลาหนึ่งอาทิตย์ เรื่องที่ให้แต่งคือ เรื่องราวชีวิตของบุคคลที่นักเรียนคิดว่าน่าถือเป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิต บุคคลนั้นจะเป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ บุคคลสำคัญของประเทศ บุคคลสำคัญของจังหวัด หรือญาติพี่น้องก็ได้ ดวงฤทัยนึกถึงการบ้านที่ต้องทำ แล้วเริ่มคิดถึงคนที่ควรนับถือเป็นแบบอย่าง ดารานักร้องก็น่าสนใจ มีคนที่ดวงฤทัยรู้จักหลายคน บางคนมุ่งมั่นในอาชีพ มีความประพฤติดี ดารานักร้องบางคนยังเป็นนักเรียน นักศึกษา แต่แบ่งเวลามาทำงานเพื่อหารายได้ แต่ดวงฤทัยยังคิดไม่ออกว่าจะเลือกใครดี บุคคลกลุ่มถัดมาที่ดวงฤทัยนึกถึง คือผู้ใหญ่บ้าน กำนัน นายกองค์การบริหารส่วนตำบล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายอำเภอ คนเหล่านี้ทำงานในหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ และจังหวัดที่ดวงฤทัยอยู่ ดวงฤทัยนึกถึงสมาชิกสภาจังหวัด นักปกครองและนักบริหารอีกหลายคนที่ทำงานในระดับประเทศ ดวงฤทัยรู้เรื่องของคนเหล่านี้จากข่าวทางวิทยุ โทรทัศน์ และหนังสือพิมพ์ รวมทั้งจากป้ายริมถนนที่รายงานให้ประชาชนทราบ แต่ดวงฤทัยยังเป็นเด็กยังไม่ทราบรายละเอียดการทำงานของคนเหล่านี้มากพอที่ที่จะเขียนเป็นเรียงความได้ ดวงฤทัยนึกถึงหมอที่รักษาคนไข้ที่โรงพยาบาลและแบ่งเวลามาดูนักเรียนที่โรงเรียนเดือนละครั้ง นึกถึงตำรวจจราจรที่ช่วยเหลือเด็กอยู่หน้าโรงเรียน นึกถึงครูที่เคารพ ที่ประทับใจตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงครูชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง และนึกถึงเพื่อนที่รักหลายคน ทุกคนที่ดวงฤทัยนึกถึงเป็นคนดี อาจถือเป็นตัวอย่างได้ แต่ดูจะตัดสินใจยากว่าจะเลือกบุคคลอาชีพใดหรือใครมาเขียนเป็นเรียงความ พ่อของดวงฤทัยไม่ดื่มเหล้า ไม่สูบบุหรี่ ไม่เล่นการพนัน จึงไม่มีรายได้ที่สูญเปล่า พ่อเล่าว่าสมัยที่พ่อหนุ่มๆมีบ้างที่ใช้เงินอย่างไม่ระมัดระวัง แต่พอแต่งงานกับแม่และมีดวงฤทัย พ่อได้สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต พ่อจึงตั้งใจทำชีวิตให้สะอาดที่สุด เพื่อให้มีชีวิตที่ยืดยาว จะได้ดูแลแม่และดวงฤทัยนานๆ ดวงฤทัยรู้สึกถึงความรักความอบอุ่นที่พ่อมีต่อแม่และดวงฤทัยอยู่เสมอ พ่อใช้จักรยานขี่ไปทำงานและกลับบ้านตรงเวลาทุกวัน ยกเว้นบางวันพ่อมีธุระต้องไปช่วยงานของหมู่บ้าน คนที่เป็นผู้ใหญ่จะมีหน้าที่ช่วยงานของชุมชนเรามากบ้างน้อยบ้างตามความสมัครใจและความถนัด แม่บ้านก็รวมกันเป็นกลุ่มแม่บ้าน พ่อของดวงฤทัยมีหน้าที่เป็นประปาหมู่บ้าน ถ้าประปาหมู่บ้านใดมีปัญหาขัดข้อง พ่อนี่แหละช่วยได้ ทุกคนภูมิใจในหน้าที่ของตน แม่ของดวงฤทัยแต่งงานกับพ่อเมื่ออายุได้ ยี่สิบหก ปี แม่เป็นพนักงานบริษัทเล็กๆ แห่งหนึ่งในตัวจังหวัด และได้รับเงินเดือนไม่น้อย แต่เมื่อแต่งงานแม่ต้องย้ายมาอยู่ที่บ้านพ่อ แม่เลือกที่จะลาออกจากบริษัท เพราะคิดว่าถ้าอยู่ที่บ้านนี้ต้องเดินทางไกล จะไม่มีเวลาดูแลครอบครัว แม่หันมาทำขนมขาย แม่ปรับปรุงหน้าตาของขนมให้ชวนกิน และบรรจุในห่อที่สวยงาม เดี๋ยวนี้ขนมของแม่ซึ่งทำร่วมกับแม่บ้านคนอื่นๆ กลายเป็นสินค้าที่มีชื่อของชุมชนเรา ทำให้คนในชุมชนมีรายได้ และยังออมส่วนหนึ่งไว้เป็นเงินกองกลางด้วย แม่นำรายได้จากการขายขนมเก็บเป็นเงินทุนการศึกษาของลูก ทำให้ดวงฤทัยมั่นใจว่าเธอได้เรียนถึงมหาวิทยาลัยแน่นอน พ่อแม่และดวงฤทัยตกลงกันว่าจะใส่บาตรพร้อมกันทุกวันจันทร์ที่หน้าบ้าน และไปทำบุญที่วัดในวันอาทิตย์ แม้จะตักบาตรที่หน้าบ้าน แม่ก็สอนให้ดวงฤทัยอาบน้ำและแต่งกายให้เรียบร้อยก่อน เมื่อมีเวลาว่าง พ่อจะไปช่วยหลวงพ่อที่วัดดูแลความสะอาดบริเวณวัด และช่วยงานต่างๆของวัดด้วย ดวงฤทัยสรุปความคิดของเธอว่า วิถีชีวิตของพ่อแม่ของเธอน่าถือเป็นแบบอย่าง เป็นชีวิตที่มีความสุข สงบ สบาย ไม่หรูหรา สูงส่ง แต่ไม่ขัดสน ไม่เดือดร้อน ดวงฤทัยจึงตัดสินใจเขียนเรียงความเรื่อง วิถีงามความพอเพียงส่งครู โดยนำชีวิตครอบครัวของเธอมาเป็นแบบอย่าง ข้อคิดในเรื่องนะคะ ข้อคิดนี้ก็ผู้เขียนมีจุดมุ่งหมายให้เห็นตัวอย่างการประพฤติปฏิบัติของคนในครอบครัว ซึ่งมีการดำเนินชีวิตงดงามนะคะ สอดคล้องตามแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้านะคะ เรื่องทฤษฎีและเศรษฐกิจพอเพียง คือตนพึ่งตนเองได้ดำรงชีวิตพอประมาณไม่เกียจคร้านนะคะ ใช้จ่ายอย่างประหยัดใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และช่วยเหลือสังคมตามโอกาส พ่อแม่ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีของลูก ขยันขันแข็ง ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท วางแผนเพื่ออนาคต ให้ความรักความอบอุ่นแก่ลูก อบรมสั่งสอนให้รู้จักความพอดี ภูมิใจในหน้าที่ของตนนะคะ ข้อคิดในเรื่องนี้ก็นักเรียนสามารถนำไปปฏิบัตินะคะ ในการดำเนินชีวิตได้ ค่ะพอนักเรียนอ่านเนื้อเรื่องวิถีงามความพอเพียงเสร็จแล้วนะคะ เราได้ข้อคิดแล้วข้อปฏิบัติในการดำเนินชีวิตแล้ว นักเรียนมาลองทำแบบฝึกเสริมทักษะนะคะ ให้นักเรียนนะคะเขียนเล่าเรื่องจากประสบการณ์จริงที่นักเรียนได้นำหลักเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะ เขียนเล่าเรื่องประสบการณ์จริงนะคะ ก็คือการเขียนเรียงความที่เกี่ยวกับ ประสบการณ์ของนักเรียนในการนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะ ให้นักเรียนเขียนลงในสมุดแล้วส่งในช่องเรียนออนไลน์นะคะ